สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาเจอกับ มิกเพาเวอร์ ยี่ห้อ MicroTech รุ่น MP-6 นะครับ รุ่นนี้ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ต่อข้าง ต่อลำโพง สิบห้า นิ้ว สิบสอง นิ้วได้ข้างละ สอง ใบนะครับ หก Input เลยนะครับรุ่นนี้ เชื่อมต่อ Bluetooth เล่นไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม บันทึกเสียงได้นะครับ เอฟเฟกต์ร้องนี่ก็ หนึ่งร้อย โปรแกรม EQ แต่งเสียงแยกกันอิสระนะครับ ตัวแต่งเสียงนี่ก็มี Low Mid High นะครับ เหมาะกับร้านอาหาร ร้านเหล้า ร้องเพลงคาราโอเกะนะครับ ตัวนี้ก็จบเลยครับผม เล่นดนตรี folk song ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาลอง test เสียงดูครับ อ่าฮัลโหล check one ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ร้องนะครับ มี reverb delay นะครับ แล้วก็ Echo ครับ สำหรับร้องคาราโอเกะหนึ่งร้อยโปรแกรมเลยนะครับ สนใจสินค้าก็เข้ามาทดสอบกันที่ร้านเพื่อนซื้อขายนะครับ หรือว่า จะติดต่อสั่งซื้อได้โดยตรงนะครับ MicroTech รุ่น MP-6 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอเจอกันคลิปหน้านะครับผม